สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะทำแกงเห็ดขอนขาวนะคะ เห็ดนี้เราก็ได้มาจากพะเยาเลยนะคะ เราซื้อมาจากพะเยาเลยเขาขายถุงละยี่สิบบาท อันนี้แค่สามถุงนะคะ เยอะมากนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะปั่นเครื่องแกงนะคะ ก็จะมีกระเทียมหอมแดงนะคะ แล้วก็พริกนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้เครื่องปั่นแบบพกพานะคะ ง่ายๆ สะดวกนะคะ เพื่อนๆก็สามารถหาซื้อได้เลยถ้าไม่อยากใช้ครกกับสากนะคะ นี่เราก็ตั้งหม้อแล้วนะคะ ตั้งหม้อแล้วก็ใส่น้ำลงไปนะคะ อันนี้เป็นตะไคร้นะคะ เราใช้เป็นตะไคร้ทุบแล้วก็หั่นเป็นท่อนๆนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ใส่เครื่องแกงลงไปนะคะ ก็มีพริก หอมแล้วก็กระเทียมนะคะ ใช้เครื่องปั่นแบบนี้มันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เราใส่น้ำปูนะคะ แทนน้ำปลาร้านะคะ ก็คือภาคเหนือเขาก็จะใส่น้ำปูแทนนะคะ เราก็มีติดตู้เย็นไว้เลยนะคะ บรรจุภัณฑ์ของเขาจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดนะคะ เราปรุงรสด้วยชูรสนะคะ ผงนัวนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยเวลาทำอาหาร แล้วก็เกลือนะคะ โอ้น้ำเดือดแล้วค่ะ เราก็ใส่เห็ดลงไปแล้วนะคะ หลังจากที่เราชิมรสชาติได้อร่อยแล้วนะคะ ก็คือมีความเค็มได้ที่แล้วล่ะ แกงเห็ดขอนขาว วันนี้แกงเยอะนะคะ เดี๋ยวก็ยุบ อันนี้นะคะเราก็ใส่ลูกโดดลงไปนะคะ เพิ่มความเผ็ดรสจัดจ้านสักหน่อยนะคะ นอกจากเห็ดขอนขาวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เห็ดโคนลงไปนะคะ แกงเห็ดนะคะวันนี้ โอ้ น่าทานเลยนะคะเตรียมมาเด็ดผักนะคะ นี้เราจะใส่เป็นชะอมนะคะ แล้วก็เป็นใบชะพูนะคะ อันนี้เราก็เด็ดล้างเด็ดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรารอใส่หม้อนะคะ อันนี้เราก็เติมใบชะพูลงไปนะคะ ปิดท้ายด้วยชะอมนะคะ แกงเห็ดนะคะ นี่จะเป็นแกงเห็ดขอนขาวใส่เห็ดโคนนะคะ เพราะว่าเห็ดขอนขาวมากกว่านะคะ เดี๋ยวเรารอให้ผักสุก โอ้ยหม้อจะแตกอีกแล้ว เรียบร้อยแล้วนะคะ เมนูแกงเห็ดของเรานะคะ แกงเห็ดขอนขาวใส่เห็ดโคนค่ะ สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะ หน้าเห็ดนะคะ ฝนตกแล้วก็เห็ดออกนะคะ ช่วงนี้ก็จะมีแต่คลิปวิทานเมนูเห็ดทั้งนั้นเลยนะคะ ใครชอบทานนะคะ ก็ถ่ายคลิปมาฝากค่ะ